แต้มศูนย์ ต่อศูนย์ อ่ะ ขนมโกได้แต้มนะครับ ท่าขอนยางเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับสำหรับเจ้าเตยนะครับ แต้มหนึ่งต่อศูนย์ครับมอสราชวิถีไม่ข้ามเหมือนกันนะครับ คู่ชิงนี้ก็ยังจะเก่งๆกันอยู่นะครับ สู้กันมาตั้งแต่แปดโมงตั้งแต่เก้าโมงครับ ต้นฟุกเปิดซ้ายเตะ ปาดมาติดเกี่ยว ได้นะครับได้นะครับติดเกี่ยวนะครับติดเกี่ยวนะครับ เจ้าเตยเตะดีมากนะครับ สวัสดีคนดูสิบห้าคนนะครับ ท่าขอนยางได้เสิร์ฟครับสองต่อหนึ่ง เสิร์ฟไปหน้าซ้ายออกนะครับ ขนมโกได้แต้มนะครับ สวัสดีคนดูสิบเจ็ดคนนะครับ สองเท่ากัน เตะดีมากนะครับ ท่าขอนยางจะได้เสิร์ฟครับสามต่อสอง เสิร์ฟไปหาต้นฟุกต้นฟุกเปิดหัวมอสยกเข้ามา เตะลูกนี้หายนะครับ สวัสดีคนดูยี่สิบห้าท่านนะครับที่กำลังเข้ามาดูนะครับ คู่ชิงชนะเลิศระหว่างขนมโกและท่าขอนยางนะครับ ตัดกลางมาลูกนี้โอ้โหยังเปิดได้นะครับตัวคุมเจ้าเตยขึ้นลูกนี้ไม่เหลือนะครับโอ้โห เตะได้ดีมากนะครับสำหรับตัวเตะนะครับ เจ้าไปฟังมันเจ้าของไปฟังมันดังบอกยามผัก เจ้าเตยเสิร์ฟไปลูกนี้ตัดซ้ายมาต้นฟุกต้นฟุกเปิดหัวมา เรียบร้อยดีครับลูกนี้ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตะกร้อถ้วยลานาครับ ตัดกลางมาตีเข่าขึ้นว่าไงยกด้วยซ้ายเตะหัวเสาลูกนี้ติดเกี่ยวโอ้โหไม่ขึ้นนะครับ น่าเสียดายมากนะครับ เอาอีกแล้ว <laughs> มอง ขอบคุณครับ โอ้ต้นฟุกแตกซ้ายนะครับลูกนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับ ระดับนี้แต่ก็ถึงรอบชิงแล้วนะครับมีแตกให้เห็นนะครับ หกต่อสี่ครับท่าขอนยางเสิร์ฟ ซ้ายเปิดหัวขึ้นไป ยกซ้ายมา เตะครึ่งรอบเอ้าเอาว่าไงว่าไง ยาวครับลูกนี้โอ้โหเตะ โอ้โหลูกแก้ไขนี่ถือว่า ยังไม่ทำงานนะครับ สวัสดีคนดูยี่สิบเก้าคนนะครับ เข้ามารับชมและแชร์ให้ขอบคุณมากครับ เปิดขวาขึ้นมาสองพมผู้คำ เตะออกนะครับลูกนี้ครับโอ้โหหนีบล็อกนะครับ ขอบคุณมากครับผม มาที่เจ้าหมอหน้าวิถีเสิร์ฟมาตัดกลางสกูลูกหนึ่งครับ ว่าไงเตะโอ้โหครับลูกนี้ครับแม็กโคมาขุดเลยนะครับ เตะลูกนี้หายเลยนะครับ เจ็ดต่อหกนะครับ เสิร์ฟไปเข้ากลางนะครับไหลเข้าป่าต้นฟูว่าไงโอ้โห ดูท่าทางมีแววนะครับจะได้แชมป์นะครับสำหรับท่าขอนยางครับแต่ก็ยังไม่แน่ครับผมเกมยังไม่จบครับ แต้มแปดต่อหก ต้นฟุกเปิดหัว หมอลาวิธียกมาไกลครับลูกนี้ติดเกี่ยวครับว่าแล้วครับจะเกี่ยวให้เห็น ลูกนี้ปาดครับปาดก็โอ้โหสุดยอดมากนะครับ โอ้โหลูกนี้ติดเกี่ยวนะครับนั่นนะครับถ้าเตะไกลนี่มีเกี่ยวให้เห็นครับ อยู่สนามไหนครับอยู่ ร้านกาแฟ LANNA ครับ Borabu ครับผม ดู มีเมียกี่คนครับ ยังไม่มีครับผม <laughs> ต้นฟุกเสิร์ฟมาตัดยอดลูกนี้เปิดด้วยหลังเท้าง่ายๆขึ้นมาครับโอ้โหเตะลูกนี้ยาวครับโอ้โหไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ มีแววน่าจะได้แชมป์นะครับ สวัสดีสามสิบเจ็ดท่านนะครับ เสิร์ฟซ้ายออกครับผม ขนมโกได้แต้มนะครับ เดี๋ยวฟังท่านกรรมการก่อนนะครับว่าแต้มเท่าไหร่รอบไหนแล้วครับรอบชิงครับผม คู่สุดท้ายแล้วครับ แปดต่อสิบครับขนมโกเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟตัดกลางมาลูกนี้ว่าไงโอ้โหเปิดง่ายมากครับเตะลูกนี้น่าจะท่วมนะครับเกี่ยวครับโอ้โหแต่ไม่ขึ้นนะครับน่าเสียดายนะครับ ท่าขอนยางได้แต้มนะครับ มาที่เจ้าเตยนะครับเจ้าจะเสิร์ฟ สิบเอ็ดต่อแปด ทางยางเสิร์ฟหยอดลูกนี้ เปิดสวยครับ โอ้โหพี่มอสเล่นเองเลยนะครับลูกนี้ กระทืบลงไปเลยนะครับลูกนี้ เขาเรียกถ้าภาษาบ้านเราเรียกว่าเขี่ยนะครับลูกนี้เสิร์ฟมาหน้าซ้ายไม่ข้ามนะครับ ท่าขอนยางได้แต้ม สิบสองต่อเก้าครับแต้มถือว่าไม่ขาดครับสามแต้มติด ติดตาข่ายนะครับ สิบต่อสิบสอง มอสว่าไงมอสปั่นขวาสุดมาลูกนี้ยังเปิดได้ดีครับตัวคุมคุมเข้าหน้าเน็ตหายครับลูกนี้ครับกระตุก นิดเดียวครับ ฝังเลยนะครับลูกนี้ ถ้าในสายตาแอดมินก็น่าจะมองเห็นแชมป์แล้วนะครับ สวัสดีสวัสดีคนดูสี่สิบท่านนะครับที่ยังไม่นอนนะครับ แต้ม สิบสามต่อสิบครับห่างกันสามแต้มนะครับ เปิดหัวลูกนี้ เตะเองครับลูกนี้โอ้โหพี่มอสมั่นใจมากนะครับ ลากไปหัวเสาทำเองเลยนะครับลูกนี้ ถือว่ามีความมั่นใจมากนะครับ ห่างกันแค่สองช่วงตัวเองนะครับสองแต้ม ตัดซ้ายไปว่าไงโอ้โหเปิดสบายนะครับ เอาระเบิดไปกินครับโอ้โห นิดเดียวนะครับเกี่ยวไม่ได้นะครับ เจ้าเตยวันนี้เตะยังไม่พลาดเลยนะครับ สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับห่างกันสามแต้ม โอ้โหต้นฟลุกลูกนี้ขึ้นบินเลยนะครับ เออแค่อยู่เดี๋ยวนู้น สิบสองต่อสิบสี่นะครับ โอ้โหลูกนี้โป่งครับตัวคุมไม่ให้เลยนะครับ โอ้โหเตะท่วมเลยครับท่วมแอดมินเลยนะครับ เตะระเบิดเลยนะครับสำหรับเจ้าเตยสิบห้าต่อสิบสอง เอาระเบิดไปกินเลยครับลูกนี้สำหรับเจ้าต้นฟลุกนะครับมอสมีเมียกี่คนครับ มอสน่าจะมีหลายคนครับแต่ส่วนมากน่าจะเป็นกระเทยนะครับ สำหรับพี่นัทนะครับให้อาชีพมาแล้วนะครับสำหรับทีมขนมโกนะครับถ้าชนะเอาไปเลย ห้าพัน บาทนะครับ โป่งไปครับลูกนี้เจ้าเตยเปิดสบายมากครับ ท่วมหรือเปล่าท่วมเลยครับลูกนี้ ยังไม่มีเกมเกี่ยวเลยนะครับฝั่งขนมโกนะครับ สวัสดีคนดูสามสิบเก้าคนนะครับ เปิดซ้ายนะครับลูกนี้ ต้นฟุกเตะสวยครับลูกนี้หูเกือบติดเกี่ยวนะครับ
หมด หมด
เดี๋ยวนี้น่าจะ บอกแบบว่าเสิร์ฟไม่กินนะครับวัด ความผิดพลาดระหว่าง ตัวคุมนะครับถ้าเสิร์ฟก็คงไม่กินนะครับ ต้นฟลุกขึ้นมา ขึ้นเลยครับลูกนี้โอ้โหเป็นแต้มนะครับ สำหรับเจ้าเตยแป๊กมาลูกนี้ต้นฟลุกก็ไม่รอช้าครับ เกมเท่าไหร่ครับ เกมยี่สิบห้า ดิวคู่ดิวคู่ไหม เกมยี่สิบห้าไม่มีดิวนะครับ
ไม่โรนโดกับมาสนามมาเนี่ย นั่นเออโรนโด
เอาละครับกลับมาชมเกมกันต่อนะครับ ขยับเข้ามาเหลือแค่สองแต้มนะครับที่จะทันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะเกมทำนะครับ สวัสดีคนดูสี่ ห้าสิบคนนะครับมาแล้วนะครับ อ้าวสิบห้าต่อสิบหกครับเหลือแต้มเดียวครับได้ได้ลูกนี้ เปิดดีครับเตะ โอ้โหทะลุตาข่ายมาเลยนะครับลูกนี้ เจ้าเตยเตะหนักมากนะครับ
คอยบอกว่าเอาไฟแล้ววันเถอะล่ะ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าวัดความผิดพลาดครับตัวเตะยก ตัวเตะเตะร้อยทั้งสองทีมนะครับ ยังไม่มี มันต้องวัดความผิดพลาดระหว่างตัวคุมครับออกเยอะนะครับลูกนี้ สิบหกต่อสิบเจ็ดนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ โอ้โหเกือบติดเกี่ยวนะครับลูกนี้ แต้มน่าจะสิบแปดต่อสิบหกนะครับแต่ว่าเตะเกมยี่สิบห้าแต้ม ยังมีโอกาสครับผม สิบแปดต่อสิบหกครับ โอ้โหนักกีฬาเลยเส้นส่งนะครับสำหรับเจ้าเตยนะครับ สงสัยน่าจะเหยียบเส้นส่งนะครับ สิบเจ็ดต่อสิบแปดนะครับลูกเสิร์ฟแปดมิติครับแปดมิติตัดเข้ากลางลูกนี้ว่าไงไกลครับ เกี่ยวไหมเกี่ยวขึ้นมาเกี่ยวขึ้นมาเกี่ยวขึ้นมาโอ้โหติดโอ้โหครับ มันมากครับลูกนี้ เกี่ยวกันเป็นว่าเล่นครับผม
อัดฉีดเพิ่มมาอีกคนละสามร้อยครับ
อัดฉีดเพิ่มมาอีกคนละสามร้อยครับเป็นห้าพันหกนะครับ สำหรับขนมโกนะครับอัดฉีดมาอีกคนละสามร้อยครับ แต้มเท่าแล้วนะครับมันแล้วครับคู่นี้คู่นี้มันแล้วนะครับว่าไงเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาเจ้าเตยเตะท่วมนะครับติดเกี่ยวโอ้โหเกือบได้นะครับ สำหรับพี่มอสราชวิถีนะครับจะมีเกมเกี่ยวมาให้เห็นเรื่อยๆนะครับถ้าปลายยกนะครับ นักกีฬาเริ่มหมดเรี่ยวหมดแรงครับลูกเตะก็น่าจะเบาลงนะครับ
ยันตะกั่วแตก
แล้วมัน
เตะมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เอา ง่ายครับลูกนี้ ไหลเข้าไปต้นฟุกเตะหายครับผม
ต้องให้เสียเล่นเกม
มันแล้วครับมันแล้วครับถ้าใครยังดูอยู่นะครับอย่าเพิ่งออกนะครับ
ยืมเสียได้ลูก กันได้แก้ม
ถ้าใครเป็นโรคหัวใจก็ระวังไว้ดีๆนะครับเกมนี้มันมากครับผม
ไงตัวขาเดียวไอ้ตัวขาเดียว
เปลี่ยนเกมไม่ได้เปลี่ยนเกมไม่ได้เสือป่ะ
ไป
แต้มเท่านะครับว่าไงตัดกลางไปเปิดเข้าหัว
นั่นแหละ นี่ไปเทเนี่ย เทมา
เตะลูกนี้
เฮ้ย
ลูกนี้โอ้โหเตะหายนะครับลูกนี้ ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวเลยนะครับเตะ ปักมากนะครับสำหรับเจ้าเตยนะครับ
แรงกบหลังใช่ไหม
แสบครับผมแบบนั้น
ไงเด้อไงเด้อ สบายสบายเปิดเลี้ยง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 เป็นอยู่นะเฮ้ย
โอ้โหต้นฟุกแก้สถานการณ์ได้ดีนะครับลูกนี้สำหรับ เจ้าต้นฟุกนะครับ
ดูนะ
เตะครึ่งรอบแบบแหลมโคราชไปเลยนะครับลูกนี้ ลูกล็อกเขานะครับแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะครับ อ่ะยี่สิบเท่านะครับมาดูกันห้าแต้มสุดท้ายนะครับ
เฮ้ย มันอยู่ไปแถวเนี่ย
โอ้โหหยอดสวยครับลูกนี้แต่ว่าไม่ลงนะครับ
รอรอรอ
เอานะครับถือว่าสู้กันอย่างสุดฝีมือนะครับ สำหรับนักกีฬาสองทีม มาแล้ว
ไปอะ
โอ้โห เอาหน้าแข้งเตะนะครับลูกนี้
ไปเฮา
เอาหน้าแข้งเตะ
เงี้ยมาเสียงเรียกเลย
โอ้โหเหยียบลูกนี้
เออเหลี่ยม
สุดยอดเลยครับ สวัสดีห้าสิบสองท่านดูนะครับ ที่กำลังชมอยู่ครับอย่าเพิ่งออกไปนะครับ นัดชิงชนะเลิศระหว่างขนมโก แล้วก็ท่าขอนยางนะครับ
ไปไป
แต้มเท่ากัน
นั่นแหละ
เสิร์ฟตัดกลางไปลูกนี้โอ้โหยังเปิดได้ครับยังเปิดได้ครับ
ไงแล้วไงแล้วไงแล้วไปไป ไงแล้ว
เกี่ยวไหมโอ้โหเกือบเกี่ยวครับ เข้าช่วงท้ายเกมต้องวัดลูกละเอียดกันแล้วนะครับแต้มต่อแต้มนะครับ แต้มสุดท้ายนะครับ วัดเกมเกี่ยวเกมทำเกมชงครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดนะครับเปิดหัวมาลูกนี้
เสียบเลยเสียบเลย
โอ้โหต้นฟุกเตะเข้าป่านะครับลูกนี้ แต้มห่างไปอีกแล้วครับเป็นสองแต้มเลยนะครับ น่าจะตามยากนะครับ
บ่แพ้บ่แพ้
แมน เขาเกมเขาเกมยี่หาเนาะ
เอฟ ซี เตยท่าขอนยางครับ ต้นฟุกเปิดมา เจ้ามอสยก ลูกนี้น่าจะไม่เหลือนะครับโอ้โห เฮ้ยกวนตีนที่ดีวะ อย่าใช้คำไม่สุภาพนะครับสำหรับพานุวัฒน์ปุลาตังนะครับปุลาตาตานังนะครับ เชิญออกจากห้องไปเลยนะครับ
บักกี้โอ
พี่ว่าให้มันแถวพอดี
ตะกร้อตกสระเลยนะครับ ตะกร้อตกสระเลยนะครับลูกนี้เตะแรงมากนะครับ
ไอ้เจ้าบ่เสือ
โอเคครับเดี๋ยวบอกให้นะครับ จะเกมหรือเปล่าครับ set point ครั้งที่หนึ่งต้นฟลุคล็อกโอ้โห เกมเลยครับ เตะเข้าป่าไปเลยนะครับ
เว้ยถ่ายรูปแกเอา
จบการแข่งขันนะครับเป็นท่าขอนยางชนะขนมโกไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองคะแนนนะครับ